งดงามมากๆ และที่สำคัญค่ะเหาะ ถอยวันนี้นะคะรับฟรีทันทีเลยค่ะกับคูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาท และยังได้ในส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตกันลมอีกหนึ่งตัวนะคะหมวกกันน็อกมือหนึ่งเรือน แล้วก็ แบงค์ร้อยอีกหนึ่งใบ ครบไหมอ่ะแล้วใครมาก่อนละทีนี้ มาครบ อันนี้ล่ะคะแบงค์ร้อยหนึ่งใบในการข้อมืออีกหนึ่งเรือน ขอชิ้นขอชิ้นสุดท้าย ขอชิ้นสุดท้าย ให้เขาโอ๊ยจะมาเสียสละฟรีไปเลยกับค่าจดทะเบียนค่าพรบประกันภัยรถหายอีกสองปีด้วยนะคะแต่ถ้าคุณถอยฟีโน่วันนี้ค่ะแถมฟรีไปเลยนะคะกับคูปองน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะรีบมาถอยกันเลยนะคะในกันได้นะคะกับอีกหนึ่งจุดสุดท้ายค่ะสำหรับจุดรับสมัครบัตร aeon ของเรานะคะวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้ามีในส่วนของเอกสารมาไม่ครบไม่เป็นไรค่ะเราใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบก็เป็นเจ้าของบัตร aeon ของเราได้และนอกจากนี้นะคะยังได้สิทธิพิเศษนะคะโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรีบเลยล่ะค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่า วันนี้นะคะที่ฉันพาทุกท่านทัวร์ครบ